แพรเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย พี่ว่าเราใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยช่วงนี้เห็นน้องเขาบอกว่าคอนโดน้องเขาอยู่ใกล้ธรรมชาติ
เฮ้ยพี่ท็อปบ่นอะไร
ใกล้สัตว์โลกด้วย
เล่นเล่นโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนได้ปะ
แล้วมานั่งพิมพ์อะไรเนี่ยตอนนี้เป็นถามน้องเขาดิว่านัดเขาไว้กี่โมง
ก็เนี่ยทำงานอยู่คุยกับน้องเขาอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละไปถามน้องเขาดิว่าน้องเขามากี่โมงเนี่ยพี่รอ
โอ้โหยหาตั้งนานมานั่งกันอยู่ตรงนี้นี่เองขอนั่งด้วย
โอ้ย
โอ๊ย
คนสิ
ถ้าหนูมาช้านิดเดียวเนี่ย
<laughs>
ขี้แมงวันเต็มหน้าแล้วค่ะตอนเนี้ย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บอ่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Knock Door บุกบ้านดาวมหาลัยนะฮะแล้วตอนนี้อยู่กับท็อปทศพลครับ
มหาลัย และแพรโดยชวนเช่นเคยค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับอีกสาวสวยของเราที่จะมาบุกบ้านของน้องเขาชื่ออะไรคะ
ใช่แล้ว นะฮะ
ค่ะ ชื่ออ้อมค่ะณัฐวดีสุขสำราญค่ะ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะนิเทศศาสตร์ค่ะพี
อ๋อ
อาร์
นิเท
เป็น พีอาร์
ศนี่
ด้วยเหรอคะเรียนภาคพีอาร์ด้วย
ค่ะเรียนภาคพี อาร์ ปีสองแล้วก็เป็น บี ยู Cute Girl
ไหนเฉลยหน่อยสิว่าใช้นิ้วเก่งเนี่ยใช้นิ้วเก่งในเรื่องไหนคะ
<laughs> เมาหรือเปล่าแชท
อ๋
อ๋อแชท
แชทกับเพื่อนอะไรอย่าง
เป็นผู้หญิงโซเชียล
อแชท
เงี้ยมาก
อย่างงี้
อ่าแต่ว่าคุณคุณหน้าน้องไหมคุณหน้ามากเลยนะ
อืม คุ้น คุ้นใช่พี่เคยฝันถึงน้องเขาบ่อย
มีผลงานอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังประกวด S c o E Girl
อื
ๆอืม
ม
ปีนี้เลยกำลังติด ห้าสิบ คนไปเชียร์
ห้าสิบคน
อ่า
ได้
ห้าสิบคนสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็ก็มีผลงานตามนิตยสารต่างๆ วัยรุ่นถ่ายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย พวกแคนดี้คาวาอิแล้วก็
อ่า ใช่
อ่า
แคมปัสอะไรพวกเนี้ย
ทำไมถึงนัดพี่มาตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจเลยมันร้อนมาก
นอกจากร้อนแล้วพี่หิวด้วยเนี่ยปิกนิกมาปิกนิกต้องมีของกินพี่
เออ เอามาด้วยเอามาด้วย
แล้วเป็นไงฮะ
อืม
สบายดีที่นี่ดูร่มรื่นนะฮะดูเป็นส่วนตัวมากเลย
ใช่ อันนี้มันใกล้มหาลัยด้วยนะ มหาลัยกรุงเทพอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อหนูเรียนกล้วยน้ำไทยเหรอคะ
อ๋อ
เปล่าค่ะจริงๆหนูเรียนรังสิตแต่ว่าน้องหนูก็เรียนกล้วยน้ำไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่มีของมาให้หนูกินเอาไหมคะ
หนูเกลียดทุเรียนมากเลย <laughs> ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กินกินไม่ทำกินเลยหิวหิว
เขาบอกเป็น เขาบอกเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงต้องกินผลไม้เยอะ
ไม่เอา พี่อย่าแกล้งหนูอย่างนี้ได้ไหม
ๆพี่พี่
ไปไหนล่ะคุยกันก่อนพูดกับน้อง
เนี่ย
พูดกับน้องไม่ท็อปพูดกับน้อง
หนูฮะ
ทำไมรังเกียจไม่ท็อปล่ะอ้อม
ไม่หนูเกลียดแบบเกลียดทุเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าหนูว่ามันมันมันเหม็นอะ
เริ่มเหม็นแล้วเหมือนกัน
แล้วมันยืดด้วย
<laughs> ไม่ชอบอะ
ปกติเป็นคนชอบกินมากอะ
ถ้าถ้า ถ้าถ้าให้อยู่ในห้องกับทุเรียนสักโลครึ่งเนี่ยอยู่ไหมคะ
ไม่เอาขนาดแม่แบบแม่แบบเอาทุเรียนมาแอบไว้เงี้ยแบบมัดหลายชั้นมากคือหนูเข้าบ้านมาหนูยังรู้เลยแบบแม่เอาทุเรียนมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
เห็นน้องแบบน่ารักแบบนี้เอออยากรู้ว่านิสัยใจคอจริงๆเนี่ยเป็นคนยังไง
ฝากถือหน่อยค่ะ
ไม่เอา <laughs> ก็เป็นคนอืม <laughs> จะบอกว่าไงก็แบบจะเป็นคนแบบลุยๆมากกว่าจะไม่ได้แบบเป็นคนหวานๆอะไรเงี้ยแต่หนูไม่กินทุเรียนกินอย่างอื่นได้ไหม
ลุยๆต้องกินทุเรียนนะคะ
แต่ว่านี่คือเพื่อนน้องเขาแต่ละคนที่เห็นนี่คือแบบมีแต่แบบว่า
<laughs> เพจสอง
เออ
เพศสองหมดเลยเหรอ
หมดเลยมีผู้หญิงถ้ามีผู้หญิงเป็นเพื่อนผู้หญิงก็มีไม่กี่คนแต่ก็เพื่อนผู้หญิงพวกนั้นก็จะเป็นแบบ
อ่ะ แล้วมีชายแท้บ้างไหม
อ๋ออ้าวก็ชายแท้ก็ก็พอมี
เอาจริงๆเลยรอบตัวมีไหมรอบตัว
มีค่ะมีชายแท้มี
ที่สนิทสนิทเลยมีไหม
ก็มีค่ะ
แต่น้อยใช่ไหม
อื
แ
ม
อ่ะให้ให้
ต่สนิทจริงๆอยู่ด้วยกันจริงจะเป็นพวกแบบเป็นเกย์เป็นกระเทยเยอะ
อ่ะแล้วทำไมทำไมถึงชอบชอบชอบเพื่อนที่แบบเพศสอง
ไม่รู้อาจจะอยู่กับผู้หญิงไม่ค่อยได้มั้งคะแบบนิสัยเราเหมือนแบบอารมณ์แบบลุยๆแบบไปไหนไป
เออ อ๋
เออ
กันเที่ยวแบบ
อ
นะ
อะไรอย่างเงี้ย
อือหือเขาเป็นแบบเย้ยวเย้ว
อยู่กับเพื่อนสาวเนี่ยต้องมีวีรกรรมอย่างแน่นอนเล่ามาสักวีรกรรมที่แบบว่าชาตินี้จะจำไม่ลืมเลย
แน่นอนเออ
ส่วนมากจะแบบเดินอยู่ในมหาลัยอย่างเงี้ยเพื่อนจะชอบแบบชอบเหมือนชอบแซวผู้ชายอะทั้งที่ปกติน่ะในตามธรรมธรรมดาในของแบบมหาลัยมันต้องผู้ชายแซวผู้หญิงถูกปะ
หนูไม่กลัวผู้ชายเตะปากเอาเหรอคะ
เออ
หนูก็กลัวแต่หนูไม่ได้เป็นคนแซวไงคะแบบ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
แบบบางทีเพื่อนแซวชงมาอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบอารมณ์แบบพอแซวคนไหนหล่อหรือไม่หล่อแต่ส่วน
เออ
เออ
มากจะแซวคนที่ไม่หล่อโหดโหดล่ำล่ำอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบแกล้งเพื่อน
เออ เออแล้วคือเหมือนแบบว่า พอหันมาเขากำลังจะเตะปากเห็นหนูก็คือเป็นเป็นเกราะป้องกันกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยว่าอุ๊ยไม่ทำดีกว่ามีนางฟ้าอยู่ในกลุ่มด้วย
อะไรแบบนี้แต่บางทีหนู
ไอ้
แต่รอบๆเนี่ยแหมนรกชัด
มีความลับไหมความลับที่แบบยังไม่เคยบอกใคร
เงียบๆนะครับไม่บอกรู้แค่สามคนนี้เลยนะ
ชอบแกล้งแต่แบบว่าเหมือนอำมันอย่างเงี้ยเหมือนแบบบางทีอำว่าแบบตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วทุกวันนี้เพื่อนก็ยังไม่รู้
เออ นี่ทุกวันนี้อำเพื่อนอยู่นะว่าเป็นผู้หญิงจริงๆเพื่อนยังไม่รู้นะอำมาตลอด
ก็ไม่รู้
ใช่อำมาตลอดว่าแบบตัวเองเป็น
และเป็นการโกหกที่เนียนมาก
มิสทิฟฟานี่ก็ทุกครั้งก็จะบอกเพื่อนว่าเออเนี่ยเราเป็นกระเทยไม่รู้หรอ
พี่ไม่เชื่อป่ะพิสูจน์ป่ะ
ตอนนี้ก็มีงานมีถ่ายแบบมีทำนู่นทำนี่แล้วจริงๆเนี่ยเราชอบทำอะไรคะ
อืม ถามเขาขนาดนี้จะของานน้องใช่ไหมล่ะ
จะแย่งงาน
<laughs> เออ
บ้า
คิดไว้อยากแบบอยากเป็นอยากเป็นพิธีกรหรืออยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเรียนแบบเราเรียน
อืม
พี อาร์ ใช่ไหมมันก็ทางด้านนี้
อืม ค่ะ
โอ้ยพี่กำลังหาพี่กรณ์คู่ผู้หญิงอยู่พอดีเลย
อันนี้พี่พอจะไปอยู่ในแก๊งเพื่อนสาวของหนูได้ไหมคะ
ได้เลยอย่างเงี้ยโอ้แบบปากอย่างงี้
นี่ก็แอบอยู่แอบมาเป็นผู้ชาย
ปากอย่างนี้
แอบ
น้องก็หมายถึงว่าปากน่ารักปากเล็กๆอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
น่ารักค่ะน่ารักน่ารัก
เออ อ่ะถามถึงเรื่องแบบว่าอะไรอย่างนี้มาหมดแล้วเรียบร้อยพี่อยากรู้เรื่องส่วนตัวกว่านี้แต่พี่ว่าสถานที่แบบนี้คงจะไม่เหมาะ
อืม
พี่อยากขึ้นไปดูห้องหนูได้ไหม
ได้ค่ะ
ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนก็อย่างที่บอกว่าน้องเขาเป็นคนแบบชอบทำอะไรทั้งแชททั้งเล่นคอมนู่นนี่นั่นใช้สายตาเยอะเพราะฉะนั้นแพรก็มีสกู๊ปค่ะที่เกี่ยวกับการบำรุงสายตา
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
กินผักผลไม้บำรุงสายตากันเดี๋ยวไปดูสกู๊ปแล้วช่วงหน้ากลับมาเจอกันบนห้อง
ใช่แล้ว นี่ขึ้นห้องแล้วนะครับผม
ทุกวันนี้นะคะเราใช้สายตาในการทำงานมาก ต้องหันมาบำรุงสายตาด้วยการทานผักผลไม้ที่หาได้ง่ายในชีวิตประจำวันกันหน่อยละค่ะ ผลแอปริคอตแคนตาลูปและน้ำเต้า อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนและป้องกันการเกิดโรคต้อกระจก ส้ม มีวิตามินซีช่วยในการไหลเวียนเลือดในดวงตา ป้องกันโรคหวัดและขับถ่าย ผักกะหล่ำปี หัวผักกาดเขียวและบรอกโคลีช่วยต้านการเกิดโรคมะเร็ง และเส้นใยอาหารป้องกันโรคโลหิตจาง ถั่วน้ำตาลสีแดง มีสังกะสีที่ดีต่อสายตา และวิตามิน เอ ช่วยปกป้องเยื่อชั้นในของลูกตา อัลมอนด์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน และฮาเซลนัทช่วยป้องกันการทำลายของเซลล์ และปกป้องเยื่อหุ้ม เซลล์ที่อวัยวะต่างๆ เรานะคะควรจะหันมาดูแลใส่ใจดวงตาของเราให้แข็งแรงและสดใสอยู่คู่กับเราไปนานๆ
มาเข้ามาในห้องกัน โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยมีคนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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  แล้วนี่ลูกผู้ชายที่ไหน ลูกผู้ชายที่ไหน
แฟนหนู
ไหนพี่พี่ให้หนู
อันเนี้ยแฟนหนู
พี่พี่ให้หนูจูบใหม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมถึงชอบกินเบาๆอย่างเงี้ยเหรอ
คือชอบผู้ชายแบบว่า ชอบผู้ชายแบบคิ้วเข้มอะไรเงี้ยแล้วหน้าดูแบบหน้าดูแบบ bad แบบเหมือนลูกครึ่งแบบ
ถ้าถ้าเปลี่ยนจากหน้า bad เป็นนิสัย bad แทนได้ไหมอย่างนี้ผ่านไหม
ไม่แต่หน้าไม่ผ่าน
แต่หน้าไม่ผ่าน
เดี๋ยวอ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยคะแนะนำตัวกันหน่อยดินี่เป็นใครมาจากไหน
ชื่อเมธครับ
เป็นใครคะ
เป็นญาติอ้อม
ชื่อท็อปครับ
อ้าวเฮ้ยชื่อเดียวกับเราเลย
ชื่อเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องดีนค่ะ
คือไหนๆเพื่อนก็มาอยากให้มาว่าแบบมีวีรกรรมอะไรแสบๆบ้างไหม
สมมตินัดเที่ยง
อ่า
เฮ้ยมึงเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วแกใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ้าวผ่านไปสองชั่วโมงแกใกล้ถึงแล้วแกรถมันติดมากเลยแกต่อมอไซค์นัดเที่ยงมาถึงหกโมงเย็นคืออะไร
ถามเพื่อนอีกคนดีกว่าจริงหรือเปล่า
จริงไอ้เรื่องมาสายคือดินเข้าใจนะคะแบบชีวิตผู้หญิงเหมือนกันเนาะเราต้องเตรียมตัวใช่ปะ
เพื่อนนัดสี่ทุ่มแต่งหน้ากี่ทุ่ม
ขอความจริง
ประมาณหกโมง
ขอความจริง
หกโมงเสร็จกี่โมง
หกโมงเสร็จประมาณสามทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปถึงที่นัดกี่โมง
เที่ยงคืน
เออนะ
ก็ด้วยความที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กอะเนาะเห็นหน้ากันทุกวันสวยปะ
สวย
สวย
คิดว่าเป็นคนสะอาดปะ
สะอาดสะอาด
ความจริงโคตรโสโครก ห้องแบบพูดง่ายๆคือไม่ไม่มีที่เดินอะ
ทุกวันนี้นี่ห้องที่ใครทำ
นี่
โอ้โห
เวเวลาเวเวลามาอยู่อันนี้ไม่ไม่ไม่เคยล้างจานขึ้นตะไคร่
โสดหรือเปล่าพี่ขอถามอีกคำหนึ่งได้ไหม
โสดค่ะโสด
ตัดสระโอออกอะ
โสโสดด้วย
สดหรือเปล่า
โสดสิคะโสดด้วยโสดด้วย
ขนา สดขนาดไหน
ไม่บอกหรอก
เช็คความสดได้ไหม
อุ้ย
ลูกต้องใช้ช่องฟิตแล้วแหละ
อ้าวขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาเขาเรียกมาร่วมเมาส์นะฮะ
ขอบคุณน้องดีน้องท็อปนะคะน้อง
เมธครับ
เมธด้วย
น้องเมธนะฮะหนูเนี่ย เคยโกหกใครไหมคะ
อืม
โกหกมันก็ต้องมีบ้างมาใครเกิดมาไม่เคยโกหกไม่มีหรอก
โกหกแฟนดีกว่าโกหกแฟนเคยไหม
ก็เคยป่ะแบบโกหกเพื่อจะให้อีกคนหนึ่งรู้สึกดีไงเราก็เลยโกหกใช่ไหม
สวยขนาดนี้เนี่ยมีหนุ่มมาจีบเยอะไหมถึงจะมีแฟนแล้วก็เหอะ
ก็มีค่ะมีมีเรื่อย
มีเรื่อยๆด้วยโอ้โหเช็ค
ถึงแม้ว่าจะมีแฟนแล้วแต่ก็แบบ ยังมีคนมาจีบอยู่
แล้วถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบแบบตื้ออะเราไม่ชอบแต่เขาตื้อตื้อมาก
ๆตื้อแปลกๆก็มีแบบ
เออเอาตื้อแปลกๆเอาเคสแบบแปลก
แปลกๆเลยคือตื้อเราไม่พอไปตื้อเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบว่าแบบตื้อแบบเอาขนมแบบ มันเลี้ยงเลี้ยงเงี้ยเลี้ยงทั้งโต๊ะเลยอะไรเงี้ยโชว์ป่ามาก
เออแล้วเคยมีคดีคดีพลิกไหม
ไม่มีนะแต่เคยมีแบบมาเคยมาจีบเราแล้วแอบไปคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยมี
ถามจริงใช้นิ้วเก่งขนาดนี้เนี่ย
เคยใช้นิ้วบนเตียงไหม
เคย
ว้า ใช้สิคะก็ใช้ก่อนนอนทุกวันเ
โอ้
ใช้ทำอะไรคะ
ลย แชทกับเพื่อนไงฝันดีนะอะไรอย่างงี
แชทกับเพื่อน นะฮะ
ไม่ว่าจะถามน้องว่าใช้บนเตียงอย่างนี้นี่คือใช้นิ้ว
้
เรานอนตรงเนี้ยเนี่ยปกติทำความสะอาดห้องเดือนละกี่ครั้ง
อืม
ทำส่วนมากหนูเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ส่วนมากน้องจะเป็นคนทำ
ส่วนมากอ๋อคิดว่าหนูก็ไม่ทำอะไรเท่าไหร่นะฮะพี่ขอเช็คความสะอาดบนเตียงได้ไหม
ต้องถามน้องนะ
ได้ค่ะ
<laughs> ก็ต้องได้สิคะ
ได้ เพราะว่าพี่เขาเรียกได้ว่าเล่นบ้านแตกมาแล้วหลายที่
มา
<laughs>
นะฮะ
เอ๊ะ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 
ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าแน่อ้ายตกใจอันนี้แน่ แน่
<laughs>
อันแน่แน่เป็นคราบขึ้นมาอันอันแน่ อันแน่ ดูมีคราบหยดหยดด้วยเห็นไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะคืออะไรอาจจะเขาเรียกว่า
โอ้โห
เลยเลยจุดยุทธศาสตร์พุ่งเลยมาบริเวณหมอนนี่อ่ะไล่ดูตาเปล่ามองเห็นไหม
ไม่เห็น
ส่อง black light เข้าไปครับวับ โอ้โห นี่มันอะไรนะครับ
เอาไปหนุนหมอนนะคะ
ตาย
มาก
พี่บอกแล้วอุปกรณ์เราเลยทำบ้านแตกมาหลายบ้านแล้วนะฮะโอ้โห
แล้ว
นี่ซูมชัดๆนะซูมชัดๆเห็นใช่ไหมว่าคราบอะไรโอ้โหขอชัดๆอีกรอบนี่ไงเรามาเจอขุมทรัพย์ของมันแล้วดูดิ
อยากอยากจะให้น้องแก้ตัวสำหรับแบบคำอธิบายมากเลยว่ามันคือคาบอะไรอ่ะ
โอ้โหนี่คราบอะไรคะมีใต้หมอนอีก ออกแนวรุนแรง โอ้แล้วมีนี่มีคราบ มีคราบใกล้ๆกันเหมือนเลยมาหน่อยนิดนึงโดนอีกแล้วใกล้อีกแล้วโอ้ยตายแล้ว หมอนน่าจะเปลี่ยนไปอยู่บริเวณกลางเตียงอันนี้ดูโอ้ยโอ้ยนี่ทรงกระปิดกระปอยมากเลยอ่ะมาอยู่แถวแถบหมอนเนี่ยโอ้ยอยากจะช็อก
เขาเรียกว่าดิ้นรอบเตียง
พี่ว่าพอแค่นี้เถอะ
โอ้
มีค่าตรงนี้อีก
เขาเรียกว่าหลายท่าพี่ท็อป
พี่ขอพอแค่นี้
หลายท่าอะไรคะ
ถ้าพูดตรงๆเลยนะเก็บไปใช้ได้หลายเทปเลยมีหลายจุดมากหนูมีให้เลือกสองอันผ่านกับไม่ผ่านความสะอาด
ไม่ผ่านสิ
นี่ถ้าเราโอ้มไปแขนซ้ายเนี่ยบางทีเราอาจจะช็อกซีนิมัมกว่านี้
อาจจะเป็นลมก็ได้
โอ้โห
อ่ะอย่างนี้เมื่อกี้น้องบอกว่ามีท่ายากไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่มีสกู๊ป
เออ
สกู๊ปที่แบบว่าอาริยาบทที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่เจ็บปวดตัวอ่าเพราะฉะนั้นไปดูสกู๊ปนะคะว่าจะทำท่าไหนให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่เจ็บปวดตัวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูตู้เสื้อผ้ากันค่ะ
นะ โอเค โอเคฮะพักสักครู่เดียวเป็นไง เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะพักผ่อนให้สบายโดยไม่เสียสุขภาพเนี่ยต้องใส่ใจในอิริยาบถต่างๆกันสักหน่อยนะฮะการยืนครับต้องยืนให้น้ำหนักเนี่ยลงที่ส้นเท้าหลังตรงไม่ห่อไหล่หรือว่าพุงยื่นนะครับควรทิ้งน้ำหนักลงขาข้างใดข้างหนึ่งสลับกันนะครับการเดินครับควรจะเดินยกศีรษะลำตัวและหลังเนี่ยต้องตรงไม่เดินก้มหน้าหรือว่าเอนตัวไปข้างหลังนะฮะการนั่งควรจะนั่งให้หลังตรงฝ่าเท้าเนี่ยวางราบกับพื้นควรมีหมอนรองหัวเข่าหรือว่าพนักพิงให้หลังตั้งฉากกับท่อนขาโดยเฉพาะการนั่งขับรถนะครับควรจะระมัดระวังมิฉะนั้นนะฮะอาจจะปวดหลังได้การนอนผู้ที่ชื่นชอบการนอนหงายนะครับควรจะใช้หมอนเนี่ยหนุนหรือว่ารองใต้โคนขาครับส่วนผู้ใดที่นอนตะแคงนะฮะโดยสะโพกและเข่าเนี่ยให้กอดหมอนข้างเอาไว้ควรจะหลีกเลี่ยงการนอนคว่ำนอนตัวงอหรือว่านอนคุดคู้ครับเพราะจะทำให้ปวดหลังแล้วก็หายใจไม่สะดวกยิ่งมีอายุมากขึ้นนะครับยิ่งต้องดูแลสุขภาพให้ดีให้มีบุคลิกที่ดีขึ้นและจะไม่เจ็บป่วยกับอาการปวดหลังอย่างแน่นอนนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับผมก็เรียกได้ว่าช่วงที่ผมเนี่ยทำตามหน้าที่มาตลอดเวลานะฮะเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องทำงานจริงไม่ใช่ตัวตนนั่นคือช่วงรื้อตู้เสื้อผ้าแล้วให้น้องเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พี่ดู
อืม อืม วันนี้เจอครับอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไหมจะดูไหม
แต่ถ้าคับซีขึ้นพี่ไม่ครอบตานะ
ทำไมคะ
พี่ครอบจมูกตลอดเลย
ถ้าพี่น้องจะผิดหวัง
อ้าวทำไมอะคะหนูครับอะไรคะ
แหม
หนูบอกว่าทุกวันนี้หนูไม่ใส่ครับค่ะหนูใส่ซับในเฉยๆเลยค่ะ
มาดูตู้เสื้อผ้านอนดีกว่าว่าน้องเป็นคนใส่เสื้อผ้าแบบสไตล์ไหนยังไง
อ่า เอาเลือกเอาเลือกชุดที่หนูชอบใส่มากๆก่อน
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวชุดต่อไปพี่บอกเลยว่าเป็นชุดนอน
เฮ้ย
เอ๊ะ
อุ๊ยอะไร
คืออะไรอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่ะพี่ท็อปลองใส่สิ
อ๋อข้างบน
อ๋อปิดข้างบนเหรอไหนลองทาบสิ
พี่ดาพี่ท็อปอ่ะ
อ๋อ
ของคอที่เขา
มาอาดูที่ไหนชุดหนูที่หนูชอบใส่บ่อยแล้วก็ชุดนอนของหนูขอสองชุดแรกก่อน
เสื้อยืดกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยเออเรียบร้อยเป็นเด็ก
อืม
อ๋อ
อืม
น่ารัก ชุดนอนเหรอชุดนอนก็แบบ
น้ำลายไม่ต้องอี
อารมณ์แบบชอบอะไรที่สบาย
เนี่ย
โอ
สบาย
สบายสบายไม่ต้องใส่
สบายสบาย
้
ไม่ต้องใส่อะไรค่ะถ้าสบายสบายชุดนอนแล้วชุดเที่ยวแล้วและ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ชุดที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุดใส่เวลาไปเขาเรียกได้ว่า hang out ตอนกลางคืนแบบเป็นชุดท่องราตรีที่ใส่ไปทีไรโดนโหวตตลอด
อืม
ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
อย่าโกหกพี่ค่ะเรื่องนี้เอามาซิสักหนึ่งชุด
ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่
ไม่ค่อยเที่ยวเท่าไหร่ละคะ
นี่
อ่า
พี่ยังได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวอยู่เลยนะคะ
เวอร์ไปพี่ยังคงความหวานนิดนึง
อ๋อ อ๋อ คงความหวาน
อืม
แล้วใส่อยู่ตรงนี้เลยเหรอคะมันไม่โป๊เหรอคะต้องดึงขึ้นไปอีกนิดนึงป่ะคะ
แหม่มันก็ต้องมีดันเดินขึ้นมานี่มันก็
ไม่เห็นภาพค่ะไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพเปลี่ยนให้พี่ดูหน่อย
นิดนึง เอางั้นเลยเหรอคะ
ใช่ตรงนี้ค่ะ อ่ะไปเปลี่ยนไหมพี่ดูหน่อยแต่ไม่ได้ให้เปลี่ยนเปล่าๆยังไงวันนี้แพรมีอะไร
อ่ะ อืม อ่า ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งในภารกิจของเราเรามีทั้งหมดสองภารกิจด้วยกันก็พูดถึงภารกิจแรกที่บอกว่าให้ต่อเพลงกันก็เดี๋ยวให้น้องอ้อมแข่งกับพี่ท็อป
ใช่
อื
อืม
อ่าส่วนภารกิจที่สองก็เลยก็คือนี่เลยนี่ให้ใส่ชุดที่
ม
ใช่แล้ว
เซ็กซี่
นะฮะ
อันนี้นี่ถือว่าเบาๆสงสารน้องมากเลยอะ
ไม่พี่ให้น้องเขาใส่แค่นี้ข้างในไม่มี อ่าโอเคถ้าน้องกล้าทำสองภารกิจนี้นะฮะมอบให้เลยนะครับแพ็กเกจนะฮะร้องคาราโอเกะฟรีสิบครั
ครั้ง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 
้ง ครั้งละครึ่งเพลงนะคะ
ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาเล่นเกมกันพร้อมหรือยังน้องอ้อม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังพี่ท็อปอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยอุ้ย
อ้าวผีกระจก โอ้
โอ๊ย
ชุดของหนู
พี่เข้าไปฟินข้างในนานมากเลยนะพร้อมแล้วพี่อยากจะเล่นกับหนูมากเลยค่ะตอนนี้
เผลอไม่ได้เลยออกมา
อย่ามาปวดทางไหล่อย่างนี้ค่ะพี่มีความรู้สึกนะคะ
กันเปิดทั้งร้านเลยนะเอออ่ะ
เซ็กซี่
ชุดหนูจริงเหรอคะ
ค่ะ แหม
ชื่นใจ
ผู้เล่นของเราพร้อมแล้วไม่รีรอดีกว่ามาเริ่มการกติการู้แล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวให้น้องอ้อมเป็นคนเริ่มก่อน
ครับ กติกา ครับ อืม
โดยให้ร้องเพลงแล้ว
อืม
ถนัดไหมคะถนัดเริ่มก่อนไหมคะ
จบด้วยคำไหน
ถนัดค่ะ
ถนัดใช่ไหมคะได้ได้ค่ะโอเคโอเคค่ะ
พี่ท็อปถนัดจบค่ะ
อ๋อ
ได้
เออจบด้วยคำคำไหนพี่ท็อปต่อ
อ่า
ต่อให้จบนะ
โอเคทำ
ใครนึกไม่ออกภายในห้าวินะคะก็แพ้ไปเลยอ่ะเริ่มเลยดีกว่า
เออ
อืมให้หนูคิดเพลงเลยใช่ไหม
เต้นด้วยถ้า
ใช่ค่ะ พี่ให้โอกาสหนูเริ่มก่อนค่ะ
มีท่าประกอบเลยนะ
ถ้าถ้าเต้นพี่ก็ต้องเต้นกับหนูด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เหมือนแน่นอก ต้องยกออก
เก็บไว้นาน
ปล่อยเอาไว้นานไปหัวใจถลอก
เดี๋ยวหัวถลอกค่ะ
เอากอไก่กอไก่
กอไก่อะฮะกอไก่เออ
หนึ่ง
ก็เอ๋ยก็ไก่
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
เอาอีกซ่อนไปร้องให้ได้ ร้องให้ได้
แค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้ ขอหีบค่ะ
หอหีบ
ใช่
โอ้ยมีตั้งเยอะนะ
หอหีบนี่เยอะมากเลยให้พี่คิดนะฮะหอหีบ
มีตั้งหู
หู
ลืมเลย
หูอะไรคะพี่
ใช่
หูมี
ไหปลาร้าค่ะ
เออ
<laughs>
มีอะไรอีกนะ
แล้วเพลงอะไรมันขึ้นมาหูมันขึ้นมาหอหีบ
เยอะแยะค่ะหอหีบหอหีบเยอะแยะถ้า
หนึ่ง
อะไรอ่ะ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ถอดคนละชิ้นแค่ถอดคนละชิ้น
หายหายหาย
ถอดคนละชิ้นแค่ถอดคนละชิ้น ให้พี่ไปช่วยนึกไหมคะข้างในเนี่ยจะมีสมาธิมากเลยค่ะ
สี่สี่สี่
อ้ายอย่าพึ่งดิ
อะไรอีกอะไรอีก
หากรักแท้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว
สาขารักนี้เหรอ
แล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า
เออ
อาจจะไม่แน่ใจ
เข้าใจ
อยากให้เขารู้
รอเรือเหรอ
หนึ่ง สอง
รอเรือเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย่
สาม สี
เฮ้ยเฮ้ยขอขอขอเป็นออ่างได้ไหมเพราะว่า
สี่ครึ่ง สี่ครึ่งสี่จุด
ฉันไม่
ไม่ได้
เจ็ด
แสดงออกอะไรเงี้ย
ไม่ได้เมื่อกี้ของหนูยังต้องตัดมาเหมือนกันเลย
สี่จุดแปด
เออ
สี่จุดแปดห้าแล้วนะ
เออพี่แพ้ก็ได้
ห้า
เออ
แอดถูยเราเลี้ยงง่ายมาก
แม่ใครชื่อแอดอะนะอ่ะพี่พี่แพ้ไปพี่แพ้ไปในเกมนี้แต่เกม
อ่ะอ่ะ โอเคถือว่าภารกิจแรกนะคะ
เกมที่สองต่อให้พี่จะแพ้นะคะพี่คือกำไรค่ะ
สำเร็จ
อี
ใส่เสื้อผ้าถึงไหมคะ
ไม่ค่อยถึง
ได้ค่ะไป
<laughs> ล้อเล
ไป
เดี๋ยว่
น
แล้วสรุปก่อนเลยว่าภารกิจแรกเราทำสำเร็จไปแล้
เย้
วอ่ะมาถึงภารกิจที่สองนะคะที่เรานี่เลย
นะฮะ ใช่แล้ว
ให้ไปใส่ชุดที่คิดว่าเซ็กซี่แล้ว
ย้ำนะคะชุดนี้มีแค่ชุดนี้ข้างในไม่มีอะไรนะคะ กล้าหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปฟังจากเพื่อนๆดีกว่าว่าน้องเขาจะกล้าไม่กล้าครับ
อ่ะ
น่ารักดีค่ะ
น่ารักครับ
ก็สวยนะครับแต่ออกแนวน่ารักมากกว่าครับ
ก็เซ็กซี่นะครับ ก็น่ารักดีครับ
เซ็กซี่ครับทั้งตัวเลยครับ
กล้าค่ะ มันไม่ได้โป๊เกินไป
กล้าครับ กล้าครับ
ผมว่าคิดว่ากล้านะครับ
กล้าอยู่แล้วครับ
ก็น่าจะใส่เข้ากับน้องเขาได้นะครับ
อ่ะเพื่อนๆเขาบอกกันมา
ก็ชุดเรียบร้อยขนาดนี้คือไม่ได้โป๊เลยจะไม่
อืม
ใช่
บอกว่ากล้าได้ไงถูกปะ
ใช่
เออเป็นแพรนี่ยอมถอดกระโปรงเลยนะ
อะไรนะ
ฮะ
อืม
ยออุ้ยเรตติ้งรายการ
ยอมถอดกระโปรงใส่กางเกงเลย
เรตติ้งรายการล่วงวูบเลยนะคะตอนนี้ อ่าอ่าโอเค
อ่ะถามน้องอ้อมดีกว่า
กล้าไหม
อืม
กล้าไหม
เอาไงอะ
หน้าตาดูมีพิรุธนะคะ
โห ดูคิดมากอ่ะ
ก็คิดนะใส่ดีไหมอะอืม
อ่า
อ่า อ่าเราเป็นไม่กล้ามาพี่พาไปเปลี่ยน
<laughs> โอเคโอเคใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้
โอเค
ใส่ก็ได
เอาเป็นว่าน้องเขากล้านะไปเดี๋ยวพี่พาไปเปลี่ยน
้
โอ้ย นี่ถึงเวลาแล้วจะได้เห็นนะว่าเซ็กซี่ พี่ทอมนี่มันกระโปรงให้น้องไม่ใส่ไม่ใช่หรอ
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันมีตรงเนี้ย
น้องเขามีชุดที่เซ็กซี่มากกว่านี้อีกครับ
ยังไงอะคะ
อันนี้มันดูไม่เซ็กซี่ให้พี่ใส่เป็นปีสกอตดีกว่า
เออมันยาวไปเอาแล้วน้องใส่อะไรทีเนี้ย
เออ อยากรู้ต้องรอดู เสร็จหรือยังคะที่รัก
เมื่อกี้ตามเขาไปห้องน้ำ
ใส่แล้วค่ะ
โอ้โหเปิดเข้ากระแทกคิ้วค่ะ
เออ
นี่ดูเป็นไง โอ้โห
โอเค เซ็กซี่อยู่
สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ
ไม่งั้นถ้าใส่กระโปรงมันมันมันยาวไปเนาะ
สุดยอดมากๆเออ
อืมเอาเป็นว่าภารกิจแรกสำเร็จไปแล้วภารกิจที่สองก็สำเร็จนะคะกล้าใส่มาเรียบร้อยเซ็กซี่น่ารัก
เย้
หนู
สมวัยมาก
จะได้เอามือไปจับไมค์อย่างแน่นเหนียวนะฮะแล้วเต็มที่ไปเลยกับการร้องเพลงสิบเพลง
ๆอ่า ใช่น้องจะได้ใช้นิ้วและเสียงอย่างเต็มที่เลยอ่า
ใช่นะฮะและในบางท่อนพี่อนุญาตใช้ลิ้นได้
ทำไมคะ
เพื่อการกระดกลิ้นเพื่อภาษาไทยที่ถูกต้องอย่างเช่น
อ๋อ
รักเราอย่างเงี้ย
อ่าอ่ารับไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้เป็นร้องคาราโอเกะฟรี ครั้ง
ใช่แล้วนะฮะ และนี่ก็คือสาวสุดน่ารักของเราในรายการในวันนี้นั่นเองนะครับผมน่ารักแบบนี้เนี่ยต้องรอติดตามชมในรายการเรานะจ๊ะ
ติดตามชมนะคะ ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงทางช่อง Zaa Network
กับรายการ Knock Door บุกบ้านดาวมหาลัยนั่นเองนะฮะ
บ้านดาวมหาลัย
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้ว เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนต้องขอบคุณน้องอ้อมด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะน้องอ้อั
บ
ม
นะฮะอย่าลืมนะครับอาทิตย์หน้าติดตามรายการเราให้ได้นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้อง ไป